สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกอะไรให้ฟังสักอย่าง จริงๆก็อยากจะบอกตั้งแต่แรกๆแล้วล่ะ แต่ว่า เกรงว่าจะกระทบอะไรบางอย่างอะเนาะแต่ตอนเนี้ย คิดว่าน่าจะบอกได้แล้ว แล้วมันก็คงไม่เป็นไร เพราะว่า หลังจากที่ดูแล้วว่าช่องก็ไม่ค่อยมีคนดู เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ ว่าความเป็นขั้นเป็นตอนอะ ในคดีของ น้องก้อย อันนี้ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขออนุญาต พูดถึงหน่อยนะครับ แต่ก่อนอื่นอะ วันที่3 กุมภาพันธ์ มันมีอะไรน่าสงสัยนะครับ คือมันเกิดจาก ผู้กำกับสภ.เมืองราชบุรีนะครับ วูบหมดสติบนโซฟาในบ้านพัก ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรีและเสียชีวิต อันเนี้ย ผมจะ เล่าตามข่าว เมื่อวันที่3 กุมภาพันธ์ 65 สภ.เมืองราชบุรีเปิดเผยว่าพันตำรวจเอกจุมพล สิกเสน ผู้กำกับสภ.เมืองราชบุรีได้เกิดการวูบหมดสติบนโซฟาหน้าทีวีชั้นล่าง ภายในบ้านพักโดยลำพัง ร้อยตำรวจโทสติดช้างสารพลขับ ได้ขับรถประจำตำแหน่งเพื่อไปรับที่บ้านพัก เพื่อเดินทางร่วมประชุมที่กทม.เมื่อเห็นนอนฟุบอยู่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรี และเสียชีวิตในเวลา ช่วงเช้า 2:45 น.สาเหตุการเสียชีวิตยังไม่แน่ชัด ว่าจะเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันหรือไม่ เพราะ พันตำรวจเอก จุมพลสิกเสน มีโรคประจำตัวและเข้ารับการทำบายพาสหัวใจ หรืออาจลื่นล้มเพราะที่บันไดมีร่องรอย บันไดหัก อาจลื่นล้มตกบันไดและประคองตัวเอง มาวูบหมดสติที่โซฟาหน้าทีวี ซึ่งต้องรอผลผ่าชันสูตรพลิกศพจากทีมแพทย์ราชบุรีอีกครั้ง ไม่รู้ว่าผลออกมาหรือยังนะครับ ประวัติคร่าวๆ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายจากผู้กำกับสภ.สมุทรสงครามมาดำรงตำแหน่ง ผู้กำกับสภ.เมืองราชบุรีวันที่1 ธันวาคม 62 แล้วก็เป็น ขวัญใจ ของประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีด้วย ทีนี้ ความน่าสนใจ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ พันตำรวจเอกจุมพลเนี่ยนะครับ อดีตผู้กำกับสภ.ลาดลี กลับมาที่บ้านพัก หลังจากไปร่วมงานวันเกิด ของผู้บังคับบัญชา ในเวลาประมาณ 2:00 น.เพื่อพักผ่อน ต่อมาเวลาประมาณ นี่แหละครับ 7 โมงเช้าที่ว่าพลขับไปรับแล้ว ก็เสียชีวิต งานเลี้ยงเหรอ งานเลี้ยงวันเกิดผู้บังคับบัญชา มีใครอยู่ที่งานบ้าง แล้วการตายครั้งนี้ เกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง อะไรยังไง ภายใน องค์กรภายในโรงพักสภ.เมืองราชบุรีหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่า คือมีส่วนช่วยเหลือ ให้อดีตผัวได้เลื่อนขั้นอีกด้วย เจอเนื้อข่าวนี้มาจาก โซเชียลนะครับแพลตฟอร์ม Twitter ทีเนี้ยอย่างที่บอกนะ งานเลี้ยง ผู้บังคับบัญชา แล้วสองคนนั้นนะได้ไปไหม อยู่ตรงนี้แหละ ก็ฝากด้วยนะครับ
เพราะเราได้ยินข่าวมาเยอะจากแอมเนี่ยนะเขาบอกว่าเนี่ยมาเจอคนนี้ มาเจอคนนี้เราก็เอ๊ะ อย่างนี้มันไม่น่าจะรอดนะแบบเนี้ย นะคงจะโดนนะคงจะโดนนะเราก็สงสารแกนะเอามาเหตุมากใน วัยเกษียณเนี่ยวันสองวันไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างแกนี่ต้องอายุสัก70-80นั่นแหละคนออกกำลังกายขนาดนี้นะ แต่มันผิดธรรมชาติเราดูว่ามันผิดธรรมชาติแต่เราดูจากสภาพแวดล้อมดูจากอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่น่าจะตายเร็วขนาดนี้นะแล้วก็ดูมัน ผิดธรรมชาติไป
เมื่อกี้แปลกเลยใช่ไหมครับ ถ้าย้อนปี 63 ที่มีการรื้อคดีตอนนี้ เป็นผู้กำกับเหมือนกัน ที่สภ.บางแพ ลาดลี ขณะที่ขี่รถจักรยาน เสียชีวิตนะครับขณะที่ขี่รถจักรยาน อาจจะโยงแอมไซยาไนด์ โดยผู้กำกับคนนี้เคยผู้กำกับสภ.บางแพจังหวัด ราชบุรีและก็เสียอายุราชการวันเดียว เขาเคยถูกแอมชักชวนให้นำเงินเกษียณมาลงทุนธุรกิจ ซึ่งแหล่งข่าวบอกว่ามีการโอนเงินให้กันจำนวนหนึ่ง โดยแอมเป็นคนมารับ ก่อนที่ผู้กำกับคนนี้จะออกขี่จักรยานไปบ้านแหลมเพชรบุรี และเกิดภาวะหัวใจวาย ถูกหามส่งโรงพยาบาลตำรวจ ก่อนจะเสียชีวิต หลังการรักษากว่าครึ่งเดือน ช่วงปี 2563 ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เหยื่อหลายคนเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนิตยา สาวิตรี สุรัตน์ ดารินี ตอนนี้หัวหน้าชุดสืบสวน ก็เลย สั่งให้มีการรื้อคดีนี้ขึ้นมา เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง น่าสนใจไหมนะครับ ระดับผู้กำกับ ในปี 63 แล้วก็ปี 65 แล้วส่วน เรื่องก้อยแม่ค้าที่ขายของใกล้จุดที่เกิดเหตุเนี่ย เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังว่าขณะที่เขาขายของอยู่นะ ได้ยินชาวบ้านพูดว่ามีคนเป็นลมอยู่ที่ริมแม่น้ำตนเองจึงไปดูก็เห็นเจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิต หญิงสาวรายหนึ่งก็ซึ่งหมายถึงก้อยนะครับ ก่อนที่ จะนำส่งโรงพยาบาล กระทั่งทราบข่าวว่าเสียชีวิต ทางญาติสงสัย เหตุใดเพื่อนที่มาด้วยจึงหลบหนีไม่ให้การช่วยเหลือ แม่ค้ากล่าวต่อว่า ซึ่งตนเองมองว่าผิดปกติ วิสัยของคนทั่วไปโดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนกัน เพราะอย่างตนเอง หากพบผู้ประสบอุบัติเหตุยังรีบเข้าไปช่วยเหลือ อันนี้ คือคำพูดของแม่ค้า อ่ะอันเนี้ยเรารู้กัน แต่ แอม ตอนนั้นนะครับ อ้างว่าไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะนู่นไม่อยากจะนี่ไม่อยากจะนั่น บอกว่าต้องรีบไปงานกฐินต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปดู เห็นเป็นลม ก็คิดว่าเคยเป็นลมมาแล้ว พอแพ้ยา เคยกินยาโรคซึมเศร้าแล้วเป็นลมมาแล้ว จำตรงนี้ไว้นะ ก็เลยคิดว่า คงจะเป็นเพราะว่ายาโรคซึมเศร้าเนาะก็เลยทำให้เป็นลมก็เลยคิดว่าน่าจะฟื้นขึ้นมา ก็พอรีบและไม่อยากยุ่ง ก็เลยต้องขับรถไปไม่ได้ดู แล้ว ยาโรคซึมเศร้า เป็นแบบแคปซูลใช่ไหมครับ แล้วที่บ้านได้ดูยาโรคซึมเศร้าหรือยัง หรือว่ายาโรคซึมเศร้าอยู่ในกระเป๋าแม็ก ซึ่งเป็นกระเป๋าเล็กในเครื่องสำอาง หรือว่าอยู่ที่บ้าน อันนี้ ผมก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดอยู่ที่บ้าน เอาไปตรวจด้วยนะครับ ว่าในยาโรคซึมเศร้าอ่ะมีไซยาไนด์ไหม เพราะเห็นมันบอกว่า มันได้มีการ เอาไซยาไนด์ ใส่ในแคปซูล ให้ผู้เสียชีวิตซึ่งหมายถึงก้อยเนี่ย กิน ซึ่ง ที่เป็นลมอ่ะที่บอกว่าเป็นลมประมาณ2 ครั้งอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า มันลองให้กินแค่นิดเดียว แต่ครั้งสุดท้ายที่เจอกัน มันคงจะเพิ่มปริมาณ ถึงได้เสียชีวิต แบบนี้ ซึ่ง มันถนัดอยู่แล้วเรื่องส่งยาตั้งแต่ส่งยาให้คนนู้นคนนี้หรือว่า กรอกยาเองตอนโควิด ฟังคำว่ากรอกยาเองครับใส่แคปซูลนะ ยาที่บอกว่าส่งให้ผู้ป่วยโควิดอะไรอย่างเงี้ย มันถนัดเรื่องกรอกยาใส่แคปซูลอยู่แล้ว แล้วก็ยังไปพบแคปซูล คือการสั่งแคปซูลเปล่าอ่ะที่ยังไม่ได้ใส่ยาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะที่ว่ามันจะ เอายา ใส่แคปซูล แล้วก็เอาให้ก้อยแล้ว พฤติการที่เข้าหา ตอนก้อยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า นะที่พี่สาวว่า เริ่มมาทำความรู้จักตอนก้อยเป็นโรคซึมเศร้าคือทำความสนิทอะตอนแรกก็รู้จักกันแต่ไม่สนิทมาสนิทกันตอนเป็นโรคซึมเศร้า เหมือน ฆาตกรไซยาไนด์ที่อินเดีย ที่จะเข้าไปหาคนป่วย เพื่อที่ปลอบใจสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือ ด้วยการปลอบใจอ่ะนี่ส่งยาไปให้กิน แล้วก็เสียชีวิต ก็อย่างที่เห็นนะครับนี่คือจุดเชื่อมโยง แล้วก็ฝากถึงนะครับช่องทนายล้านซับนะอย่ามาก๊อปอะไรมากมายเลยตั้งแต่เรื่องต่อแล้วตั้งแต่เรื่องอุ้มอาบน้ำอะไรแล้วคิดเอง หรือคิดไม่เป็นก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะโทรไปบอกให้ว่าอะไรควรจะคิดอะไรยังไงนะดีไหม